สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมาหาเลาะเบิ่งหญ้าคาคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ว่าสิเย็นบุกกระท่อมอยู่หน้าพี่น้อง บุกกระท่อมถ่ายอยู่ห่ม เลยอยากมาหาเบิ่งหญ้า หญ้าอยู่ป่าหัวผู้ดินเลาะๆบ้านล่ะพี่น้อง บ่อยู่ไกลจากเถียงนาดอกขี่รถมาอีกจักประมาณจักโลนึงนี่ล่ะบนหญ้าคาพี่น้อง หลายอยู่ บ่เอาหลายดอกเอาไป จัก สิบกว่ากำก็สิพอดอก ไปเอ็น งามอยู่พี่น้องหลายอยู่หญ้าคา สิเกี่ยวหญ้าคาไปกระท่อมพี่น้องมามาไปเกี่ยวหญ้าคาน้ำกันพี่น้องคุณหลายอยู่น้ำใจทางใจทาง มามาพี่น้องมาเกี่ยวหญ้าน้ำกันพี่น้อง หญ้าหลายหลาย เกี่ยวไปมุ่งกระท่อมน้อยที่หน้าพี่น้องที่สร้างกระท่อมน้อยจักหลัง เติมเย็นตัวพี่น้อง เอาหญ้าคามุ้งมันค่อยเย็นกันเอาสังสีมุ้งมันร้อน งามอยู่พี่น้องงามงามค่ะ หญ้าคา ไปซื้อเพิ่นก็สามไพ่ลอยพี่น้อง ซื้อหญ้าคาสามไพ่ลอยซุ่มเพิ่นซุ่มเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้ว อันนี้ยายรัดก็สิมา เกี่ยวเองไพ่เองพี่น้อง ก็ได้หลายไว้ ของเพิ่นมีแต่ห่างๆหน่อยๆเหียนๆพี่น้องสามไพ่ลอย อันนี้มักงามเกี่ยวข้าวเดียวก็สิพอ เกี่ยวแล้วยายรัดก็สิไปไพ่เองดอกพี่น้อง แต่เขาบ่ได้เสียเงินหลาย ยายรัดเฮ็ดเป็นนี่พี่น้องไพ่หญ้า ยายรัดก็เคยไพ่หลายเที่ยแล้ว แต่กระท่อมนั่งอยู่น้ำเฮียนน้ำซ่านก็มีแต่ยายรัดไพ่เอาเองล่ะพี่น้องบ่ได้ซื้อดอกไพ่หญ้า เกี่ยวเองไพ่เอง ไพ่หนึ่งกับเทียละสี่ห้ากำกับพ่อไพ่แล้วพี่น้อง มัน มันซ่อนหญ้าพี่น้อง รวมหัวยายรัดเลย <laughs> รวมหัว <laughs> งามงาม เฮ็ดกระท่อมไปมุงกระท่อมมันนั่งค่อยบ่ฮ้อนบ่เอาตัวพี่น้องแต่ถ้าเอาสังสีมุงมันฮ้อนมันเอาครับ เกี่ยวแล้วก็อย่าไปตากแดดตากแดดแล้ว แห้งแล้วก็มาไผ่แหละพี่น้อง สิทายทาไผ่ซื้อเบิ้งน้ำอยู่ เขาเอิ้นว่าเกี่ยวหญ้าคาพี่น้อง เกี่ยวหญ้าคาเกี่ยวหญ้าคา พ่อบ้านพามามากับพ่อบ้านแต่ว่าพ่อบ้านค่าเปลี่ยนกันเกี่ยวพ่อบ้านกันค่าหลานเหรียญอยู่เทิงรถพี่น้อง เปลี่ยนคิวกันเกี่ยวเกี่ยวเมียแล้วก็จะไปเปลี่ยนพ่อบ้าน อ้าว น้องไข่มุกมาหยัง
มาไหมให้ทุรถสิเด้อ ที่ตากลางหอมไห้นี่ไหม อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหน้า มันเด่นบ่ได้ดอกมันห่างแล้ว อยู่ข้างหลัง บ่ได้อยากให้บอกเทศแบบรุดมือ เมื่อทำนั่นทำมันก็บ่มีสิให้ทำอีกแล้ว ที่ห่างเมื่อแล้ว อย่ายัดลงไป
หาเกี่ยวแล้วพอดีพี่น้องวันนี้ก็สิ หอบขึ้นรถแล้วพี่น้อง เกี่ยวก็บ่หมดดอกหลายคัก งามๆเด้อล่ะพุ่นป้าบักใหญ่เอาไว้ทันหมดอยู่พี่น้อง ใหญ่ก่อน ออกมาออกมาอย่าไปเล่นออกมาหัวทางเร็ว ป้าเก็บเห็ดพี่น้องหัวผู้ดิน ห่างจากที่หน้ายายรัดมาประมาณจักหนึ่งโลนี่แหละ บ่เอาไปหลายพี่น้องเอาไปพาเด็กมุ่งกระท่อมหน่อยซื้อ ด้วยอยู่จักสิบกว่าไผ่ เกี่ยวแล้วแล้วก็ขนขึ้นรถมาตากไว้ทงหน้าเจ้าของล่ะพี่น้อง กาว่ามันแห้งแล้วก็จังค่อยไผ่ ก็สิประมาณนี้พี่น้องหลายเติบอยู่ พอพ่อก็ไปเกี่ยวไม้ล่ะพี่น้องบ่อึดบ่อยากหญ้าหลายอยู่ป่าอยู่โคกอะไรบ่ไกล โลเดียวสองโลบ่พอสองโลดอก โลกกว่าๆแน่นี่แหละ ตากจักสามมื้อสี่มื้อล่ะพี่น้องมันแห้งแดดๆจั่งซี้ก็สิแห้งง่ายอยู่ดอก แต่เก่าก็สามมื้อสี่มื้อก็เอาไปไผ่ได้แล้วพี่น้องยายรัตมันมีกับไผ่จั่งซี้ซุปีแหละพี่น้อง เฮ็ดคอกไก่แหน่เฮ็ดกระท่อมแหน่มุงนั่นมุงนี่แหน่ก็ เอาไผ่หญ้าพี่น้องมันต้องค่อยบ่ร้อนคันเอาสังกะสีก็มันร้อนเอาให้ไก่อยู่มันก็ร้อนต้องเอาเป็นแบบไผ่หญ้าจั่งซี้แหละพี่น้อง เฮ็ดกระท่อมอันนี้ยายรัตมันมีก็สิเอามาเฮ็ดกระท่อม อยู่นามันมีแต่เป็นสังกะสีมันร้อนก็สิเฮ็ดกระท่อมน้อยจักหลัง เพิ่นถ่ายอยู่เสริมเย็นล่ะพี่น้อง บ่พอก็ไปเกี่ยวเอาใหม่ล่ะ บ่อึดบ่อยากยายรัตมันมีก็ ไผ่เป็นอยู่ไผ่ใส่ประจำกันไปซื้อเขาเจ้าก็แพงแพงพี่น้องไผ่ละสี่สิบบาทซุมื้อนี้ แพงคัก ไผ่น้อยๆห่างๆบางๆยายรัตมันมีก็สิเฮ็ดเฮ็ด เอาเฮ็ดไผ่ใหญ่ๆหนาๆเลยอะพี่น้อง กะว่า กระท่อมสุดใจก็สิเฮ็ดไผ่สุดนั่นเลยแหละ เฮาเรียกได้ตามใจมักเฮาเฮ็ดเอาเองได้ไผ่ใหญ่ๆหนาๆก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาแนวใหม่มาถ่ายเบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัตมัดหมี่นำคือเก่าแน่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ